ไม่พวกผมไม่ต้องเบอร์ก็ได้ เดี๋ยวจะมีเด็ก วันนี้ท่านผู้ว่าลงเลยครับ บริการสังคมแทน
อ๋อได้ครับไม่มีปัญหาครับ
ทำหนังสือมาแล้วเดี๋ยวถ้าไงจะส่งผู้ทางเขต
ครับ
ที่โรงพยาบาลเนี่ยจะเป็น
ยินดีครับยินดีครับเราก็อยาก ทำอย่างนั้นอยู่แหละ
ก็จะพยายามช่วยมาก
ดีครับ
เนี่ยเป็นแบบมันจะเห็นหลังอย่างนั้นนะครับแต่ถ้าเป็นแบบ บริการสังคมแทนค่าปรับก็จะน้อยหน่อยเพราะว่าตามดุลพินิจครับ
วันนั้นท่านก็ฟังผมพูดแล้วใช่ไหม มันก็เขาพัฒนาเขาจะภูมิใจ ได้ทำอย่างเงี้ยเนี่ยอีกหน่อยเราก็จะมีอย่างเงี้ยอะไรพวกเนี้ยเพราะว่า เราก็ คือมันต้องทำอยู่แล้ว
นอกเหนือจากนี่เป็นประธาน
อ๋อสวัสดีครับเดี๋ยวก็ดูแลน้ำท่าน้ำอาหารการกิน ครับขอบคุณมากเลยขอบคุณมาก
เขาจะมาบ่อย
ดีดีดีสั่งเอา ก็คือวันนี้เราจะมี
แต่แน่ๆเนี่ยผมจะทำ วันนี้ทางสำนักงานคุมประพฤติเนี่ยได้ร่วมกับทางโรงพยาบาลประจวบคีรีขันธ์เราได้มาทาสีอาคารของโรงพยาบาลประจวบคีรีขันธ์แล้วก็มาปรับปรุงมาพัฒนาสวนหย่อมนะครับของทางโรงพยาบาลประจวบคีรีขันธ์ครับ โดยได้ร่วมกับทางทีมอาสาสมัครคุมประพฤติกระทรวงยุติธรรมจังหวัดประจวบคีรีขันธ์แล้วก็นำน้องๆผู้กระทำผิดที่อยู่ในความดูแลของสำนักงานคุมประพฤติมาร่วมบำเพ็ญประโยชน์นะครับในพื้นที่ ของโรงพยาบาลประจวบคีรีขันธ์ครับ
แล้วเห็นว่านอกจากการมา ทาสีตรงนี้มันยังมีการบริจาคเลือดด้วยใช่ไหม
คือสืบเนื่องจากทางศาลจังหวัดประจวบคีรีขันธ์โดยท่านผู้พิพากษาหัวหน้าศาลนะครับแล้วก็ในส่วนของทางเรือนจำจังหวัดนะครับผู้บัญชาการเรือนจำแล้วก็ทางสำนักงานคุมประพฤตินะครับได้ร่วมกันทำ MOU นะครับทำข้อตกลงว่าด้วยการ ทำงานบริการสังคมแทนค่าปรับนะครับในเรื่องของการ ในเรื่องของดุลยภาพทางจิตลดการคุมขังที่ไม่จำเป็นนะครับ
ครับ
ก็จะมีเมนูความดีในเรื่องของการ บริจาคโลหิตนะครับ บริจาคโลหิตหนึ่งครั้งเนี่ยก็สามารถหักเป็นค่าปรับได้จำนวน 1,500 บาทนะครับอย่างปรับ
อืมครับ
100,000 บาทเนี่ยก็หักนะครับ ก็คือขึ้นอยู่กับเงื่อนไขนะครับ แต่เบื้องต้นเนี่ยขึ้นอยู่กับเรื่องของเมนูความดีนะครับ ถ้าเป็นเรื่องของงานบำเพ็ญประโยชน์เช่นทาสีนะครับก็1วันเราก็จะให้เด็กทำจำนวน3ชั่วโมงหักวันละ500
ครับ
บาทนะครับ เพื่อช่วยเหลือสังคม เพื่อเป็นการตอบแทนสังคมนะครับ ก็ที่ผ่านมาเนี่ยเนื่องในวันสถาปนากรมคุมประพฤติวันที่ 15 มีนาคม 2564 เราก็ได้มีการนำเจ้าหน้าที่สำนักงานแล้วก็น้องๆผู้ทำผิดเนี่ยได้มาร่วมบริจาคโลหิตให้ทางโรงพยาบาลประจวบนะครับนอกเหนือจากนี้ถ้ามีผู้กระทำผิดที่อยู่ในความดูแลก็จะส่งให้ทางโรงพยาบาลประจวบคีรีขันธ์นะครับ ในเรื่องของการบริจาคโลหิต หรือการบำเพ็ญประโยชน์การพัฒนาสถานที่ต่างๆด้วยครับ ไม่ว่าจะเป็นการทาสี นะครับ หรือการปรับปรุงภูมิทัศน์ นอกเหนือจากนี้ทางสำนักงานเนี่ยจะได้ร่วมกับทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดนะครับ ในการพัฒนาสวนสาธารณะนะครับ แล้วก็ในส่วนของ ทางโรงพักเมืองประจวบคีรีขันธ์นะครับ ที่จะนำผู้กระทำผิดในคดีจราจรเนี่ยครับไป เป็นอาสาสมัครนะครับ เวลานักเรียนเดินข้ามถนนร่วมกับทางตำรวจจราจรด้วยครับ